อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
วันนี้จะมาสอนวิธีตัดคลิปวิดีโอด้วย Canva แบบง่ายๆ ที่มือใหม่ก็ทำได้ ไปเริ่มกันเลย ขั้นแรกเราจะเข้าไปที่ canva.com จากนั้นคลิกที่สร้างดีไซน์ ให้เลือกวิดีโอนะครับ ซึ่งสามารถเลือกขนาดตามแพลตฟอร์มที่ต้องการได้ เช่น แนวนอน 16:9 สำหรับ YouTube หรือ 9:16 สำหรับ TikTok 2. ไปที่แท็บอัปโหลด แล้วเลือกไฟล์วิดีโอ รูปภาพ หรือเสียงที่ต้องการใช้ 3. เมื่ออัปโหลดแล้วให้ลากคลิปวิดีโอลงบนไทม์ไลน์ ตรงนี้เราสามารถตัดและแบ่งวิดีโอได้ง่ายๆ โดยคลิกที่วิดีโอช่วงที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่มตัด แล้วลบส่วนที่ไม่ต้องการออกได้เลย 4. Canva มีคลังเพลงและเสียงให้เลือกใช้ เพียงลากไฟล์ลงบนไทม์ไลน์และปรับตำแหน่งให้เข้ากับวิดีโอ 5. หากอยากเพิ่มข้อความให้ไปที่ปุ่มข้อความแล้วเลือกฟอนต์และสีให้เหมาะกับสไตล์ของคลิปได้เลยครับ 6. หากพอใจกับวิดีโอของเราแล้วกดปุ่มแชร์และกดดาวน์โหลด เลือกรูปแบบ MP4 แล้วบันทึกไฟล์ไปใช้งานได้เลย การตัดต่อวิดีโอด้วย Canva ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ลองนำไปใช้สร้างวิดีโอสวยๆ ประกอบการสอนของคุณครูดูนะครับ